มากพอ ทางการก็จะกีดกันการนำเข้าสินค้าที่ถือว่าฟุ่มเฟือย เช่น การห้ามนำเข้าหรือเก็บภาษีสินค้านำเข้าประเภทฟุ่มเฟือยในอัตราสูง หรือกำหนดโควต้า หรือจำกัดปริมาณนำเข้า เพื่อสงวนเงินตราต่างประเทศไว้ซื้อสินค้าที่ทางการถือว่ามีความจำเป็นมากกว่า 4. ความจำเป็นในฐานะเป็นแหล่งรายได้ บางประเทศเก็บภาษีสินค้านำเข้าในอัตราสูง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจำกัดการนำเข้าสินค้า ในขณะเดียวกันก็ทำให้มีรายได้จนเกิดความเคยชิน ในระยะต่อมา แม้มีความจำเป็นที่จะต้องกีดกันการนำเข้าสินค้าดังกล่าวลดลงแล้ว แต่เนื่องจากรายได้ภาษีที่เก็บจากสินค้านำเข้าดังกล่าว มีจำนวนมาก กลายเป็นรายได้ประจำของรัฐไปทำให้ไม่สามารถลด หรือยกเลิกการเก็บภาษี เพื่อลดการกีดกันการนำเข้าได้ในระยะต่อมา 5. ความต้องการได้รับเทคโนโลยีจากต่างประเทศ บางประเทศพยายามกีดกันสินค้านำเข้า เพื่อให้ผู้ที่เดิมตั้งใจจะขายสินค้า ให้เปลี่ยนใจหันกลับมาตั้งโรงงานในประเทศตนแทน เพื่อให้คนงานในประเทศตน ได้มีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีในการผลิตทำให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมนั้นๆขึ้นในประเทศ เครื่องมือที่รัฐบาลใช้ดำเนินนโยบายการค้าแบบคุ้มกัน รัฐอาจใช้มาตรการต่างๆเป็นเครื่องมือ เพื่อกีดกันการนำเข้าและส่งเสริมการส่งออก เช่น การตั้งกำแพงภาษี เป็นมาตรการที่มีการนำมาใช้แพร่หลายที่สุด เพื่อกีดกันสินค้าจากต่างประเทศ การตั้งกำแพงภาษีสูง จะทำให้สินค้าต่างประเทศมีราคาสูง แตกต่างจากสินค้าที่ผลิตภายในประเทศที่มีราคาถูกกว่า ผู้บริโภคก็จะหันมาใช้สินค้าที่ผลิตภายในประเทศ อย่างไรก็ตาม การใช้มาตรการด้านกำแพงภาษี ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ระดับภาษีที่ตั้งไว้ควรอยู่ในอัตราที่เหมาะสม ถ้าหากประเทศใดประเทศหนึ่ง ตั้งกำแพงภาษีไว้ในอัตราสูงเกินไป ก็จะได้รับการตอบโต้ด้วยมาตรการเดียวกันจากประเทศคู่ค้า ซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อการค้าระหว่างประเทศ การควบคุมโควต้าการนำเข้า เป็นการอนุญาตให้สั่งเข้าสินค้าบางชนิด ที่การผลิตได้ภายในประเทศไม่เพียงพอกับความต้องการ เช่น สมมุติว่าประเทศไทย ผลิตปูนซีเมนต์ได้ปีละ 200 ล้านตัน หากในบางปีความต้องการปูนซีเมนต์สูงถึง 250 ล้านตัน รัฐจะกำหนดโควต้าการนำเข้าปูนซีเมนต์ได้อีก 50 ล้านตัน เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนภายในประเทศ ในกรณีสินค้าบางชนิดที่ประเทศไทยผลิตได้มากเกินความต้องการ และเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ เช่น ข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน กระเทียม น้ำตาล เป็นต้น รัฐจะห้ามนำเข้าสินค้าเหล่านี้ เพราะจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจได้ การควบคุมโควต้าการส่งออก เป็นการป้องกันการขาดแคลนสินค้าภายในประเทศ นอกจากนี้ ประเทศผู้ผลิตและผู้ส่งออกรายใหญ่ในสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง อาจใช้วิธีจำกัดโควต้าส่งออก เพื่อบังคับให้สินค้าชนิดนั้น มีราคาสูงในตลาดโลก การให้ความอุดหนุนผู้ผลิตและผู้ส่งออก มักเป็นมาตรการที่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ผลิต หรือผู้ประกอบการให้สามารถผลิตสินค้าแข่งขันกับต่างประเทศได้ การให้ความอุดหนุนอาจมีหลายวิธี เช่น การกู้ยืมเงินโดยไม่มีดอกเบี้ย หรือดอกเบี้ยต่ำ การลดภาษีขาเข้า หรือยกเว้นภาษีให้ในระยะเวลาที่กำหนด เป็นต้น การให้สิทธิพิเศษทางการค้า เป็นสิทธิที่มอบให้แก่ประเทศคู่ค้า หรือสมาชิกในกลุ่มเขตการค้าเสรี ซึ่งประเทศที่อยู่นอกกลุ่มจะไม่มีสิทธิดังกล่าว การควบคุมเงินตราต่างประเทศ เป็นการป้องกันการไหลออกของเงินตราสกุลหลัก ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และเสถียรภาพทางการเงินของประเทศได้ การใช้มาตรการอื่นๆ เช่น การกำหนดมาตรฐานคุณภาพของสินค้านำเข้าไว้สูง เพื่อความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยของคนในประเทศ การค้าระหว่างประเทศของไทย ประเทศไทยมีการติดต่อค้าขายสินค้ากับต่างประเทศมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา หลังวิกฤตการณ์ฟองสบู่ การค้าระหว่างประเทศของไทย ทวีความสำคัญขึ้นเป็นลำดับ การค้าของไทยปี 2550 เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ 13.2 จากจำนวนเงิน 1,492.8 ล้านเหรียญสหรัฐ เป็น 292,488.2 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของการส่งออกรวมร้อยละ 17.5 และการนำเข้ารวมร้อยละ 8.7 ทำให้ประเทศไทยเกินดุล คิดเป็นมูลค่า 12,467 ล้านเหรียญสหรัฐ การที่ประเทศไทยมีการค้ากับต่างประเทศเป็นสัดส่วนสูงเช่นนี้ ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเปิดต่อโลกภายนอก ซึ่งหมายความว่าประเทศนั้นจะมีการพึ่งพา หรือได้รับผลกระทบจากต่างประเทศเป็นอย่างมาก เมื่อใดที่เศรษฐกิจโลกเกิดภาวะผันผวน ประเทศที่มีเศรษฐกิจเปิดต่อโลกภายนอกมากกว่า ก็จะได้รับผลกระทบต่อภาวะผันผวนของโลกภายนอกนั้นมากกว่า โครงสร้างสินค้าส่งออกของไทย สินค้าส่งออกส่วนใหญ่เป็นผลผลิตทางการเกษตร และเป็นสินค้าขั้นปฐมภูมิ ในระยะหลังมีการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น สินค้าส่งออกของไทยที่มีมูลค่าสูงสุด 5 รายการแรกในปี 2550 ในปี 2550 ประเทศไทยมีการส่งออกสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกสูงสุด 5 รายการแรกได้แก่ เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปประกอบคอมพิวเตอร์ รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบรถยนต์ แผงวงจรไฟฟ้า ยางพารา อัญมณีและเครื่องประดับ โครงสร้างสินค้านำเข้าของไทย สินค้านำเข้าของไทยที่มีแนวโน้มสูงขึ้น แบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆ คือ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้ากึ่งสำเร็จรูปและวัตถุดิบ สินค้าประเภททุน และสินค้าอื่นๆ สินค้านำเข้าของไทยที่มีมูลค่าสูงสุด 5 รายการแรกในปี 2550 ในปี 2550 ประเทศไทยต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงสุด 5 รายการแรกได้แก่ น้ำมันดิบ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบเครื่องจักรกล เคมีภัณฑ์ แผงวงจรไฟฟ้า เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบไฟฟ้า ทั้งนี้มีประเทศคู่ค้าที่สำคัญของไทยได้แก่ ญี่ปุ่น จีน สหรัฐอเมริกา อาเซียน และสหภาพยุโรป เป็นต้น ดุลการค้าของประเทศไทย จากตารางแสดงให้เห็นว่าในปี 2548 ดุลการค้าของประเทศเริ่มขาดดุลการค้า เนื่องจากสถานการณ์การค้าได้เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้อาจเกิดขึ้นจากการส่งออกที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเท่าที่ควร มาตรการแก้ไขการขาดดุลการค้า การขาดดุลการค้าจะส่งผลเสียต่อประเทศ โดยจะทำให้รายได้ของประเทศลดลง ดังนั้น ประเทศต่างๆ จึงมีความพยายามดำเนินการแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้า ซึ่งมีวิธีการที่สำคัญได้แก่ การลดค่าเงิน การควบคุมสินค้านำเข้า การให้เงินอุดหนุนแก่ผู้ผลิตและผู้ส่งออก การส่งเสริมความสามารถในการส่งออก ผู้เรียนคงจะเห็นภาพรวมของการค้าระหว่างประเทศไปแล้วนะคะ เราลองมาทบทวนหัวข้อที่เรียนกันผ่านมาว่ามีเรื่องสำคัญอะไรบ้าง สาเหตุที่มีการค้าระหว่างประเทศ ประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศ ดุลการค้าระหว่างประเทศ นโยบายการค้าระหว่างประเทศ การค้าของไทยกับต่างประเทศ โครงสร้างสินค้าส่งออก สินค้าส่งออกของไทยที่มีมูลค่าสูงสุด 5 รายการแรกในปี 2550 โครงสร้างสินค้านำเข้า สินค้านำเข้าของไทยที่มีมูลค่าสูงสุด 5 รายการแรกในปี 2550 ดุลการค้าของประเทศไทย มาตรการแก้ไขการขาดดุลการค้า ผู้เรียนได้ศึกษาเรื่องการค้าระหว่างประเทศแล้ว ก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทย ดังคำขวัญที่ว่า ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ แล้วพบกันใหม่เรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศ